วิกฤตของชีวิตที่คุณกำลังเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งวิกฤตของพิษเศรษฐกิจ วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นวิกฤตที่เปลี่ยนการใช้ชีวิตของคุณไปอย่างสิ้นเชิง และด้วยพิษเศรษฐกิจที่เกิดอยู่ในตอนนี้ ส่งผลให้เกิดการตกงาน การว่างงาน การขาดรายได้ จนต้องปิดกิจการ กิจการเจ๊ง ร้านค้าและบริการต่างๆ ทยอยปิดตัวลงไปทุกวัน และทำให้คุณหมดหนทางที่จะมีรายได้ ด้วยโลกที่เปลี่ยนไปและวิกฤตร้ายๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการมีรายได้ทางเดียวคงไม่พอ เพราะยุคนี้การมีรายได้หลายช่องทางเป็นสิ่งที่ควรจะทำเป็นอย่างมาก เพื่อให้มีรายได้และช่องทางเพิ่มมากขึ้น และเป็นช่องทางสำรอง เพื่อให้ชีวิต ไม่เดือดร้อน แม้ต้องเจอกับวิกฤตอย่างปัจจุบันนี้ จึงจำเป็นที่จะต้องมีช่องทางสร้างรายได้เพิ่ม เพื่อให้ชีวิตดำเนินต่อไป แม้เจอกับปัญหาเศรษฐกิจและวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า เพื่อให้มีรายได้ แม้พบกับวิกฤตการว่างงาน และวิกฤตของกิจการ และนี่คือสาเหตุที่คุณควรเริ่มสักที เริ่มที่จะต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง เริ่มที่จะมีหนทางหลุดพ้นจากวิกฤต เราในนามองค์กร The Pink ที่จะช่วยคุณสร้างทางรอดครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณด้วยโปรแกรมล้างหนี้ โอกาสครั้งสำคัญมาถึงคุณแล้ว มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ให้ชีวิตมีความหวัง ความฝัน เป็นจริงได้ที่นี่ องค์กร We Are The Pink สนใจคลิกลิงก์เพื่อสมัครเข้าร่วมโปรแกรมล้างหนี้ วันนี้เราจะช่วยคุณล้างหนี้ให้หมดสิ้นไป